เราจะเล่น Riven นะครับ Riven skin ใหม่ rune ก็ใช้ rune Domination นะครับเคียวตอนออกเป็น Electrocute ส่วนสารเป็นสาย Sorcery นะครับ จะเล่น Riven Lethality มาพร้อมกับ skin Spirit Blossom Riven มาดูโคม่าซะก่อนมีสีอะไรบ้างเนี่ย สวยๆทั้งนั้น เฮ้ยสีชมพูด้วย ใช้ skin คลาสสิกได้แหละไม่ใส่โคม่า Riven you want mid I want to fight your name โอเคมันเจอแล้วนะ Ekko เหรอเฮ้ยดาบเท่เหมือนกันนะเนี่ย skin เนี้ยดาบสีม่วงดูทวา เฟิร์ฟ มาพร้อมกับทุ่งดอกไม้ <laughs> ไล่จับไล่จับใบไม้ อุ้ยโหแปลงร่างโคตรเท่ อุ้ยเจ็บว่ะ รีบสองก่อน เฮ้ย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 มันยังไม่สอง ว้าวโยนี้ของจริง เอ้ยหายหาย เอ็กโคหายโอ้นี่ไงมันวอลตอนนี้ อูเดียอูเดีย โอเคอูเดียแฟต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอูเดียยังเวทอยู่อ่ะไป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  เอาแม่งดิ โอเค no fat นี่ยังห้าวเลยไปซ้อนบนดีกว่า no fat no fat อูเดีย no fat จะเอเอ็กโค
They've crossed the line.
โอเคเอ็กโคแฟต ตายโอ้ เอโคไปกลางเอ้ยไปบน
How should I proceed?
ว้าวอูเดียด้วย โอ้โหพลาดแล้ว no vision
The time for talk is over.
ยังไงก็ตาย โอเค
No looking back.
กลับไปอุ้ยตอนตีโคตรเท่ดูดาบเลยยังใหญ่เลยฟึบฟึบฟึบเอฟเฟกต์โคตรสวยเลย skin นี้ยังไงครับเดินบนเฮ้ยโดนชาร์จดาวแน่เลยว่ะเลือดเหลือนิดเดียวเองอะ เฮ้ยโอ้ตกใจนึกว่าจะเอาเพย์อ้าวตายคู่เลย <laughs> เฮ้ยอูเดียมังกร เฮ้ยอูเดียมาตกใจหมดดีนะไม่เข้าสุดไม่งั้นตายแน่นอน เออไปไหนอะ เดินไปซ้อนหน่อยดีกว่าเฮ้ยอูเดียไปหา ชิบหายละ เอาไปได้เองตายเองนะ อูเดียไป โอ้โหเรียบร้อย
They've crossed the line.
นั่น เสร็จแล้วมันไปบนต่อวะปล่อยดิฟกำลังไปกำลังไปมามามา มีอันตีไม่ใช่เหรออูเดียเอาดิ นั่นแหละ
Lord near.
โอเค เดี๋ยวมันจะกลับมาที่เดิม โอ้ double kill ว่ะโอ้โห ulti มันเท่เกินไปว่ะ skin นี้ อูเดียแฟดไปละ เฮ้ยมันยังบวกกันอยู่เหรอวะเนี่ย ไอ้ข้อเก็บหมดเปล่า ผมอ้อมไปดักเลยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยโอเค สรุปตัวผมไปทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวจัดการเอง ฮัลโหล สวัสดีลุงบรอม skill cooldown อยู่ใจเย็นดีวะ
How should I proceed?
นี่ Rampage
What conflict awaits?
เอาแล้วอูเดียไปล่าง เฮ้ย อูเดีย 1v2 ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้น ตายซัตเตอร์ เอามีคนติดใส่ผมวะ เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ตายวะ ไอโค stun เฮ้ยได้วะ ulti โอ้ยแฟดหลบสวยแต่ก็ไม่น่ารอดละ โอเคเอโคแฟดโอ้โหเอโคได้ double shutdown เท่าไหร่วะเนี่ยได้ไปพันกว่าเลยนะ CC ทีมมันเยอะจัดเลยว่ะเกมนี้เฮ้ยมันเอาลิฟต์เหรอ ผมอยู่ล่างอะดิระวังโยนี้ไป เฮ้ยมันได้ลิฟต์ด้วย อ๋อแต่ก็ตาย เฮ้ยไปหาวารัสดีกว่า
Burdens of the past.
วารัสไปไหนฮัลโหล
I am awakened.
ตายโคตรแรงเลย Lethality Riven เฮ้ยโซน่าโดนว่ะ ชิบหายแล้วรอดปะเนี่ยอย่าบวกอย่าบวก น่าจะรอดอยู่มั้ง
So long I've gone.
นั่น โอ้เอโค killing spree เฉยโอ้ item มันเยอะเหมือนกันเนี่ย Protobelt Lich Bane ปล่อยลิฟต์กลางด้วยกันกลางไหวปะวะ โซน่าไม่มี ulti งานเข้าแล้ว โยเน่ผมไปนู่นแล้วโอ้โหโดนชนไปทีหนึ่งโซน่า เฮ้ยไม่ถูกต้องไม่ถูกต้อง
The time for talk is over.
โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้าโดนอะไรวะเนี่ย โอ้โหผมโดน stun ทีนึงขยับไม่ได้เลย stun bomb บวก ignite บวกอูเดียโอ้โหสมัยแดงอีกตายตาย กลางเขา fight กันละ
How should I proceed?
เฮ้ยมา ulti เลยเหรอ โอ้โยเน่ไปแล้ว สวย อ้าวอ้าวยังไงครับจังหวะนี้ เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ โอเคสวย โอ้ยแทงป้อมแทงป้อม
Boom.
อุ้ยโยเนะ <laughs> เลือดมันยังเต็มอยู่เลยอะ ไปบอลลอนดีกว่าไปบอลลอนบอลลอน เดี๋ยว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  ค่าหัว1,000ใครได้นี่โคตรโชคดีนั่นเกิดแล้วโยนเพื่อนเขามาบอลลอนหมดแล้ววารัสได้ไป900เลยไปช่วยโยเนะหน่อยแล้วโดนลุมมาเนี่ยโซน่าด้วย เอาแล้วครับเอ็กโคไปแล้ว
I am awakened.
ตาย โอเค โหยหายหมดเลย เอา เฮ้ย โอ้ ulti ใส่มันเลยนั่นแหละ <laughs> อูเดีย ออล่างออล่างเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ตกใจหมด
There is no other way.
เฮ้ยทำไมไม่โดน เอ้ยมันฮิวแล้วมันฮิวแล้วอุ้ยเกือบตาย
I know
ไป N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  โอเค GG ฟึบฟึบฟึบตอนนี้ใส่โคม่ามาโคม่าสีเทาที่มันให้ใช้โทเค็น300แรกมาเจอโอ top lane ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเลนก้าไปหาระวัง เออเลนก้าสีต้องระวัง อ๋อ
Ruins of the past.
โอเคได้ first เอ้าโอมาทำไม โอมาเร็ว เฮ้ย เอาเรื่องวะ โอเคสวย
Violence to end violence.
เอาแทงกลับหลังฮัลโหล <laughs> เมื่อกี้โอหลอนเหรอวะแทงกลับหลังเลนก้ามาว่ะมันจะมาเลส เลนก้ามีชีวิตอยู่ จะมาเลสคืนเหรอจ๊ะ รอมันเสียเวลามันอยู่ในภูมินี้
Learn from your mistakes.
<laughs> อ๋อ เมื่อไหร่จะไปเนี่ยยังไม่ไปอีกเหรอ นั่นไงเราโอ้โหแคมป์นานเหมือนกันนะเราอ่ะ
What conflict awaits?
บ๊ายบาย โดดไปดิเสียเวลาแคมป์โคตรเลยเมื่อกี้อ่ะเลือกเอาจะเอารถหรือเอาวอร์ด <laughs> ดูมันเสียรถถัง <laughs> เอาเดี๋ยว เอา ยังไงเนี่ยโอ เฮ้ยมันจิ้มพายุแล้ววะ เอาพายุไม่โดนอีกมาห่วงวอร์ดใช่ไหมเฮ้ยมันหกแล้ว
All
หกแล้วไงครับ อ้าว <laughs> เจอยึกหลบยึกหลบ โอเค ชาโคได้อยู่ solo queue ด้วยนะ ยังไงครับหันมาเลนกลางอีกทีอีเกต้งอีกแล้วเลนกาโดดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 1v2 ปะเนี่ย เอาเลนกาดิ เฮ้ยโอ้โหโดน knock up ซะก่อน อย่าบอกนะว่ารอดอ่ะ
Ruins of the past.
ผมกำลังไป เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เลนกาแม่งแฟดตีตัวปลอม
No other way.
โอเค โอ้ยปลอมปลอมปลอม เมื่อกี้เห็นเลนก้าแฟดตีตัวปลอมว่าแม่งอย่างฮาเลยไปดูตอนเปิด ulti แล้วใช้ skill 2นะ โอ้โหโคตรเท่เลยแบบตึ้งปีศาจออกมา ignite พร้อม เฮ้ยผมตายโอ้โห ซ้ำเมื่อไหร่ เฮ้ยอุ้ยโอ้มันพิวเนี่ยทำเป็นเล่น เฮ้ยเอาเรื่องวะ โอ้มันเข้มจังวะ
I am awakened.
อ้าวนี่ไงล่ะเข้มดูเอฟเฟกต์ตอนเปิดตีแม่งเท่จริงแล้วเวลาตีนี่คือแบบใช้สองมือจับอะสงสัยดาบมันหนักเกิน <laughs>
The time for talk is over.
เฮ้ยวินวอลกัน ulti แล้วยังไง Unstoppable โอ้โหเลล่าเขาบวกกันเดือดจัดเลยเฮ้ย ไปหิวในป้อมโอ้ยแต่ก็ได้อยู่นะ เฮ้ยไปกลางเฮ้ยนี่ไงเลนก้าอยู่นี่โอ้ยเลือดโลอยู่
Cannot go without
โอเค Dominating กลับบ้านเอาของแบบผมว่าผมต้องไปแจมเลนล่างแล้ววะนี่ไงโอมาแล้ว ระวังโดนได้นะ เอาแล้วครับเขาจะ combo โอ้โห เดินแวนตี knock up แล้วก็โอโดดโดนเสกด้วย โอ้โห combo จัดเลยเลนล่าง ว้าว โอ้มันก็ฟรีเลนอยู่นั่นแหละเลนก้าหายไปไหนวะ นั่นไงพูดปุ๊บโดดปั๊บ เฮ้ยมันปล่อยพายุยัง เดี๋ยวโดดมา
There is no other way.
เฮ้ย
No.
อะไรทำอะไรท่าเยอะ อุ้ยเกือบตาย ตัวที่เกิดสุดก็คือลูเชียนสินะลูเชียน9 คิว CS 200โอเค เฮ้ยนี่อะไรอะ
Learn from your mistakes. You cannot go without it.
โอเคแฟตอีกไนแม่งเลยว่าจะไม่ใช้ละไปบอลลอนเลยก็ได้เหมือนจะมีคนมาวะ ลูเชียนโอเค <laughs> โดดเข้ามาเจอบอลลอน knock up ใช่ป่าวะเมื่อกี้ลูลูยังไม่ได้ ulti เลยโคตรน่าสงสารนะแม่ง ulti เข้ามาโดนบอลลอน knock up เพิ่งรู้เนี่ยว่าบอลลอน knock up แล้วก็โอ ulti ได้ ทำไมรู้สึกว่าเกมมันตึงๆแล้วตอนนี้ เอ้า
The time for talk is over.
โอเค เฮ้ยเลนก้ามา เลนก้ามี GA อะ เอาแล้ว เฮ้ย โอ้ยสวยเด็กอย่างงี้ อ้าวเป็นไงล่ะ ลูลูแม่ง buff ดีจัดเลยเมื่อกี้ผมกด Q ได้ตอนโดน stun ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอ้าพายุไม่โดนไปไหนอะ โอ้โห ขาป้อม ดู ulti ปุ๊บ
There is no
เนี่ยชอบตอนกด skill 2มันจะมีเหมือนปีศาจ GG นี่เป็น skin นี้โคตรเท่เลย